ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็มาเจอกับช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับผมวันนี้เราก็ มาสถานที่นี้อีกครั้งหนึ่งครับผมว่าเป็นภูเขาเล็กๆครับผมผมก็เคยมาช่วง ปีใหม่ครับผมเนาะครับผมไปเดี๋ยวเราก็จะมาสำรวจอีกครั้งก็ มาดูต้นไทรด้วยครับผมเพราะว่าลูกมันสุกยังครับผมว่า ต้นไทรนี้ครับเป็นต้นไทรที่อยู่ต้นใหญ่ครับอยู่กลางเขาครับผม เพราะว่าลูกมันจะสุกหรือยังครับพวกเป็นอาหารพวกนกพวกกระรอกกระแตครับผมไปเดี๋ยวเราจะ เดินไปเนาะ เดี๋ยวเราจะขึ้นทางนี้ครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยครับผมวันนี้เราจะพาเลาะช่วงเวลา 5 โมงเย็นครับวันนี้เราก็มาคนเดียว ครับวันนี้ก็บรรยากาศก็ค่อนข้างอาจจะ เย็นหน่อยครับ เป็นภูเขาที่ไม่ใหญ่มากครับผม เดี๋ยวเราก็จะมาอีกครั้ง บางทีเราจะมา พักแรมเนาะ ครับ ก็สถานที่แห่งนี้ครับผมก็ได้ขออนุญาต เจ้าที่จะป่าจะเขาเป็นที่เรียบร้อยครับเนาะด้วยความปลอดภัยเนาะ ครับก็หินที่พุ่งขึ้นนี้ก็เป็นหินภูเขาครับผม เป็น หินแหลมเนาะ ครับ เป็นหินภูเขาครับก็มีรูมีอะไรเนาะเป็นหินคล้ายๆแบบมันเทินขึ้นเนาะ หลายปีครับ ครับ ก็ฝั่งนี้ก็ดูหินครับผม แหลมคมครับ ถ้าตกลงมาเนี่ยผมว่า แขนหักขาหักเลยครับผม ก็เป็นหินธรรมชาติเนาะ ครับ กระรอกครับผมกระรอก ก็เห็นกระรอกครับผมมากินต้นไทร ได้ยินเสียงนก ก็ต้นไม้ครับก็ใบร่วงหมดแล้วท่านผู้ชม ว่า ตามฤดูกาลเนาะก็พระอาทิตย์กำลังตกดินครับ สวยงามมาก ก็เป็นหินแหลมครับผมนี่ เห็นไหมคมปิดเลยผมเหมือนมีดเลยครับ หินแหลม ต้นนี้ครับเรียกต้นมะค่าครับท่านผู้ชมเนี่ยต้นมะค่าครับ ยังมีถึงหน้ามาเลย ครับต้นมะค่า ต้นมะค่าใหญ่ ครับ ครับตอนนี้เราก็จะขึ้นไปข้างบน เราจะไปดูหน่วยไซต่อ นี่ครับ ต้นพวก ขึ้นเลาะหินเลาะอะไรเต็มนะครับผม ครับ มีรากไม้อยู่ข้างในครับ เสียดายใบไม้มันร่วงเนาะ จะเข้าสู่หน้าแล้งแล้วท่านผู้ชม ครับ ก็มีรังนกครับไปทำอยู่บนต้นไม้ต้นนี้ก็เรียกต้นอะไรครับผมสูงมากเลย ชอบอยู่ตามเขาตามใดเนาะ นี่ครับเป็น หน่วยไซ ครับที่นกชอบกินครับผมนี่ ครับหน่วย ผลไม้ป่า สำหรับนก ครับตอนนี้เราก็ได้ขึ้นมาถึงยอดเขาแล้วครับท่านผู้ชม ครับ นี่กึ่งกลางครับ เขาลูกเล็ก นี้ครับก็ เป็นหินที่คมแหลมและอันตราย ครับ นี่ครับผมต้นนี้เรียกต้นไทรครับผม เนี่ยผมว่าต้นไทรแหละ มีพวกหน่วยไทรหน่วยอะไร พวกนกชอบกินครับแต่ยังไม่สุกเท่าไหร่ เป็นสีเขียวๆอยู่เลย เดี๋ยวเราจะให้ดูหินครับผมนี่ฮะ หินเป็นฟันๆครับแหลมคม ถ้าร่วงลงมาก็เรียบร้อยหมดครับผม โอ้นี่มีรอยเชือกครับผม ไม่รู้ว่าเขาดักกระรอกดักกระแตเปล่าเนี่ยเชือก นี่ก็บนเขาท่านผู้ชมดูวิวทิวทัศน์ครับ ทิวทัศน์สวยงาม ไป ครับ เดี๋ยววันไหนว่างๆครับผมเดี๋ยวผมจะมาผูกเปนอนเนาะ ในบนเขานี้อีกครั้งครับ นั่งดูนกยามมันกิน ผลไม้ มีสะเดาด้วยต้นสะเดาด้วย ครับมีต้นสะเดาป่าด้วยครับผม สะเดาอยู่บนเขา ก็เป็นโพรงครับเป็นโพรงเป็นถ้ำ ต้นนี้ก็หลายปี แล้วครับที่เกิดอยู่บนเขา เขาเรียกว่าต้นไทรเนาะผมเรียกว่าต้นไทรแหละ ครับกระลุงกระรอกชอบกิน ตามบริเวณแถวที่มีหน่วยเขียวๆ นะครับ ช่วงเช้านี่นกอาจจะเยอะผมว่านะ ไปเดี๋ยวเราก็ เดินดูใกล้ๆ ครับเพราะว่าเรา จอดรถอยู่ข้างล่าง ต้องเดินดีๆครับ เนี่ยโหต้นไทรใหญ่ครับผมนี่ ไปเดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปดูข้างบนมัน ใบไม้ร่วงนะครับผมร่วงเยอะมากเลย โอ้ ครับดูเครือครับผมนี่ ดูเครือครับพัน ขึ้นไปสูงมากเลยท่านผู้ชม โอ้สุดยอดเลยครับผมบรรยากาศเย็นสบายครับ มันเป็นเครือเถาวัลย์ใหญ่ครับผม สบายเลย โหครับ ดูหินก้อนนี้ครับผมถ้าตกมาไม่เหลือครับผม คมปิดเลย ครับตอนนี้เราจะกำลังปีน โอ้ สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลยท่านผู้ชม บรรยากาศ หูยเสียว อันตรายครับ แต่ตกมาเรียบร้อยแล้วครับ นี่ ครับเดี๋ยวเราจะให้ดูวิวข้างล่างครับ นี่ครับผม ดูด้านล่างเนาะ หญ้าคาบริเวณนี้ครับได้แห้งหมดแล้วครับผมอันตรายเนาะเผื่อเกิดไฟ ไหม้ป่าได้ครับผมแห้งหมดละ เข้าสู่ฤดูหน้าแล้งครับ ดูหินครับผมนี่ เป็นฟันๆเลยนี่โอ้โหเหลี่ยมคม ถ้าตกมาไม่พลาดนะผมคมมากเลย ครับ โอ้โหดูครับผม ไป เราจะขึ้นยังไงเนี่ย โอ้ หิน โอ้โหดูครับ ดูหินอันนี้ครับผม แหลมเป็นมีดเลยครับผมนี่เห็นไหม แหลมคมกิ๊บเลย มีแต่เครือ โอ้ย ไอ้ โอ้ ขออนุญาตขึ้นต้นไม้นี่เด้อครับผม ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตต้นไม้ใหญ่ ขอให้ขึ้น ต้นนี้ ขอให้คลิปข้าพเจ้าปังปัง ตอนนี้ครับ นี่ครับตอนนี้เราก็ขึ้นได้แล้วโอ้โห ผูกเปนอนสบายเลยครับผมเนี่ย เห็นไหม ที่สูง สบายเลย นี่ครับ ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นมาแล้วครับผม นี่เห็นไหมครับผม กิ่งใหญ่เบ้อเร่อเลยครับ ดูหินดิครับ ดูวิว สวยงามเลย ธรรมชาติ นี่หินเครือ สบายบือ โอเค สบายเลยครับ เดี๋ยวผมจะนอน ครับ นี่ครับผม โอ้ นอนครับ สบายเลยท่านผู้ชม ตอนนี้เรานอนอยู่บนต้นไทรครับ โอ้ เดี๋ยวเราจะหาเปลมาผูกเนาะ ต้นไทรใหญ่ ใหญ่มาก เหมาะสำหรับในการพักผ่อน เย็นสบาย โอ้ย ถ้าใครชอบคลิปเดินป่า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยครับผม เป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปเนาะ บรรยากาศดีมาก เย็นสบาย ก็ลมอาจจะไม่แรงครับ แต่บรรยากาศเย็น ต้องความปลอดภัยด้วย เดี๋ยวเราจะหาเปลมาผูก ผูกนอนดีกว่า ผูกเปลวันหยุดดีกว่า ผูกนอนเลย สบายเลย ไป โอเคครับ เย็นสบาย ต้นไม้ใหญ่ โอเคครับท่านผู้ชม เสียวมากครับ มันคม ถ้าตกไปเนี่ยไม่เหลือเลยครับผม แขนหักขาหักเลย ไป เดี๋ยวผมให้ดูวิวนู่น เห็นไหม นู่น ครับ มองไกลหน่อย เป็นวิวป่า ป่าหมดเลยครับ พระอาทิตย์ก็สวยงามครับ พระอาทิตย์สวยงามมาก สวยงาม ฝั่งนี้ก็เป็นป่าเป็นเขาหมดเลยครับ โอ้โห สวย สูง ชัน นี่ครับ บรรยากาศดี ไป โอ้ หลายปีเลยครับผมเนี่ย ดูดิครับ มันร้าวหมดละ รอยแตกรอยร้าว นี่ครับ รอยเป็นแผลหมดแล้วเนาะ โอ้ ผมว่าหลายปีละ ไป โอเคครับผม ไป เราจะลงกว่า โอ้ย ลงไปกว่า นี่ ตอนขึ้นขึ้นยาก ตอนลงลงง่าย ครับ ไป โอ้ย นี่เครือ อันตราย อึ๊บ อื้อหือ ไป โอ้โห โคตรคมเลย ไป ตอนนี้เราจะลงเป็นที่เรียบร้อยครับ ดูต้นไทรหน่วยยังไม่สุกเลยครับผม ไป เดี๋ยวเราจะลงเขานี้กว่า ไป เสียเวลาแล้ว มันค่ำแล้ว เราจะลงทางใหม่ครับ ลงทางไหนดี มา ลงทางนี้แหละ ง่ายดี ขึ้นทางนู้น ลงทางนี้ โห สุดยอดเลยครับ พักแรมจุดนี้เนาะ มัดเปผูกเป โอ้ ครับ ให้ดูอีก นี่ครับผม ต้นไทรใหญ่บนเขาครับ หลายปีแล้วผม ตั้งแต่ผมเป็นเด็กน้อย โอ้ย ไป โอ้ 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 นั่น ไป ตอนนี้เรากำลังลงเขาครับ โอ้ย โอ้ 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 มีแต่หญ้าคาครับท่านผู้ชม ต้องลงดีๆ ครับ ฝั่งนู้นเป็นหน้าผาหินครับผม ถ้าลงไม่ได้ชีวิตเปลี่ยนเลยครับ มีแต่หินคมๆ โอ้ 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 โอ้โห โอ้โห ตอนนี้เราก็ได้ลงมาจากตีนเขาแล้วครับ หญ้าคารกมาก ตอนนี้เราลงมาเขาแล้ว โอ้ย เหนื่อย เหนื่อย มีความสุข นี่ครับผม ผาหิน ทำกับข้าวอยู่เนาะ เจ๋วเลย นอนหน้าผาหินครับ ผูกเปลนอนสบายเลยครับผม นี่ เออ เขาท่าวะ ไป เราก็หมดสาจบไปนี้ ไป โอเค โอเคครับท่านผู้ชม ใครชอบคลิปเดินป่าเดินเขา สำรวจป่า กดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปเนาะ ครับ ป่าแห่งนี้ก็ปกคลุมด้วย มีหญ้าคาหญ้าอะไรครับ ที่แห้งครับ เป็นอันตรายเนาะ เกิดจะทำให้ไฟป่าเกิดขึ้นครับ ไป คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย ว้าย ร้อน